โย สวัสดีครับ วันนี้วันที่ห้ากิจกรรมพิเศษเนาะอันนี้คลิปพิเศษทำให้เผื่อคนเล่นเหมืองไม่เป็น วันที่ห้าที่เปิดมันจะมีกิจกรรมเหมืองมานะครับ เวลสี่สิบเล่นได้ วิธีเล่นก็คือกดเข้าไปตรงบุกเหมืองเนี่ย เกิดมาเราจะอยู่ที่เมืองเจียนเย่ เมืองพวกเนี้ย เจียนเย่อะไรฟ้าๆเนี่ย แล้วเราจะมีพลังงานหนึ่งร้อย ใช้ข้าวโพด เอ้ย อะไรวะ เออ ข้าวอะตัวเนี้ย ข้าว มีให้เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว เพราะผมตายไปหลายรอบ แล้วเราก็ถูกใจเมืองไหนแล้วก็ไปอยู่ โดยธรรมดาพื้นฐานนะครับ พูดถึงพื้นฐานก่อน ซีจิ๋วคือเมืองแดง เมืองสีแดงเนี่ยจะได้เพชร เอ้ย ทองเนี่ยวันละหกร้อย สีแดงหกร้อยนะ สีส้มได้วันละสี่ร้อย ถูกไหม สีส้มสี่ร้อย สีม่วงสองร้อย ตามนี้ แล้วทีนี้ ฮูโตสีแดง แต่เห็นไหมมันเขียนสามเท่า นี่คือคูณสามนะ หกร้อยคูณสามคือพันแปด ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดคือต่อวันนะครับ ถ้าสมมุติเรายืนต่อวันทั้งวันโดยที่ไม่มีใครมายุ่งเนี่ย เราจะได้พันแปดร้อย ส่วนนี้เมืองนี้วันเซียเนี่ย อ่ะ เอ้ย กดผิด โอ้โห พลาดเลย ย้ายกลับก่อน พลาดเลย <laughs> ก็ดีกว่าให้มันเตะกลับครับ <laughs> เนี่ยที่ผมบอกอะ ผมได้หกร้อยใช่ไหม ฮูโตคูณสามก็คือพันแปดต่อวัน แต่เรามาดูตรงนี้ ถ้าเราเข้ามาครองกันหลายๆคนคือน่าจะประมาณเกินครึ่งอะ คือส่วนมากของเนี้ย เราก็จะได้ทั้งหมดบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก พันแปดร้อย จะเป็น สองพันเจ็ดสิบ แต่ว่ามันมีไอ้สองตัวนี้คือคนอื่นมาอยู่ด้วย สามล้านกว่า เก่งกว่าผม ตีไม่ไหว สามล้านเจ็ด ตีไม่ไหว คือถ้าเราตีออกไปได้เนี่ย กองทัพผูกขาดมันจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกลายเป็น สองพันสี่ร้อย ต่อวัน ถ้าเราครองกิวเดียว แล้วเหมืองคูณสาม ได้ สองพันสี่ร้อย ทองต่อวัน ซึ่งมันก็เยอะนะ เนี่ย เราก็ต้องคอยมาเก็บพวกเนี้ย นั่นแหละ กิจกรรมก็มีแค่นี้ครับ บางเซิร์ฟก็ตีกัน บางเซิร์ฟก็ต่างคนต่างอยู่ สบายๆ แต่ว่าเมืองคูณเนี่ย มันจะเปลี่ยนทุกๆเที่ยงนะ อย่างวันเนี้ย เมืองนี้คูณสาม วันพรุ่งนี้ เมืองนี้ก็ไม่คูณแล้ว ก็อาจจะต้องย้ายถิ่นฐานกันทั้งกิลหรืออะไรก็ว่ากันไป นี่นี่ โอ้โหสุดยอด สุดยอดแม่ทัพของผมกิวผมแต่ว่า นี่มันขึ้นใน อะไรอะ นี่ ดูนี่สแลชสุดยอดแม่ทัพเออสุดยอดมากนี่ไล่คนไปหมด นี่ อันนี้หัวกิวผมยังไม่อ่อน <laughs> เนี่ยเห็นไหมพอตีน่ะผูกขาดได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้คือไม่มีใครเลย สองสี่สามสิบเออประมาณเนี้ย แล้วเราก็คอยเก็บทองแค่นั้นครับวิธีการเล่นไม่ยาก ก็สู้ๆกันครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสนุกกับเกม สวัสดีครับ